สบายดีจ้า วันนี้เรามาทำหมูผัดขิงค่ะ อาหารสมุนไพรต้านโควิดกันนะคะพี่น้อง ใส่ขิง ใส่เห็ดหัวหนู ใส่เห็ดหูหนูเนาะ บ่แม่นหัวหนู หูหนูนะคะ ขออภัย <laughs> ยั่วๆ ค่ะ ขิงเฮาก็ซอยน้อยๆ น้อยๆ ก่อนนะคะเนาะ เป็นอาหารสมุนไพร สมุนไพรต้านโควิดนะคะ น่าทานบ่จ้าพี่น้อง ในยุคนี้ต้องทานข่าขิงตะไคร้สมุนไพรให้มากๆ เพิ่นว่า อันจักยามใดสิเบิดไปจักเทื่อเนาะพี่น้องเนาะ โควิด ขอพี่น้องปลอดภัยจากโรคภัยไข้เจ็บเด้อค่ะ มาดูการเฮ็ดอาหารยั่วๆ เอามาแลกเปลี่ยนพี่น้องสัก 2-3 นาทีเนาะ พอหอมปากหอมคอ พอได้แลกความคิดความอ่าน แลกอาหารการกินละพี่น้อง ในยุคนี้สิไปคิดอิหยังมากมาย ขอให้สุขภาพแข็งแรง มีแฮงต่อสู้ไปแต่ละมื้อแต่ละมื้อไปเนาะค่ะเนาะ อนาคตอนาง้ออย่าทันฟ้าวคิดเถาะพี่น้อง โรคภัยมันหลายตอนนี้นะ ยั่วมากเลยนะคะ โอ้ย หม้อทั้งข้างกระดาษแขน <laughs> เห็นบ่พี่น้อง ผัดออกจากให้มันแห้งๆ แน่เนาะค่ะเนาะ เห็นไหม เราซอยขิงเอง อาหารครัวเรืองแสนทำเองทุกขั้นตอนเลยนะคะ ครัวเรืองแสนประเทศเนเธอร์แลนด์ ฝากอีพ่ออีแม่เอื้อยอ้ายชายหญิงเนาะค่ะเนาะ มาเบิ่งพุ้นนะ ยั่วๆ เลยนะคะ คลิปนี้ก็บ่มีอิหยังหลายเนาะพี่น้อง เอามาให้พี่ให้น้องเฮาเบิ่ง หมูผัดขิง ขิงนี่ใส่หลายเติบอยู่เด้อค่ะพี่น้อง มันยุบลงแล้วก็เบิ่งคือบ่หลาย มันยุบลงแล้ว เสร็จเรียบร้อยค่ะ เป็นอันว่าเรียบร้อยนะคะ อ้าว บาดนี้นะ สุดยอดหลาย ดูหน้าตานะคะ หน้าตายั่วๆ เนาะพี่น้องเนาะ อยู่ดีมีแฮงสุผู้สุคนจ้า สวัสดีจ้า พ้อกันคลิปหน้าค่ะ